สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube YouTube ครับ กริชโพสต์ Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับใครที่ดูในช่อง Facebook ก็เข้ามาดูในช่อง YouTube ด้วย นะครับวันนี้ก็มารายงานความคืบหน้าของคดีคุณแตงโมนะครับ ก็จบสิ้นกันไปแล้ว ก็น่าจะไม่มีการอุทธรณ์ นะก็อยากให้จบจบไป น้องแตงโมก็จะได้ไปสู่สุคติไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะครับก็มัวแต่จะมาวุ่นวายกันเรื่องราวเราเนี่ย กัน จนแบบ วิญญาณก็ไม่สงบสักที ก็ปรากฏว่า คุณปอครับคุณดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ ก็คือเขารับสารภาพอยู่แล้วครับว่า ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็โดนตัดสินจำคุกห้าปีห้าปีกว่าๆแล้วก็ลดโทษกึ่งหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้อย่าไปรู้มันเลยปรากฏว่า รอลงอาญาครับก็คือไม่ติดคุก รอลงอาญาไปสามปี ส่วนคุณโรเบิร์ต โรเบิร์ตก็คือคุณไพบูลย์ การิการชนานนท์ชนานันท์ ก็ติดคุกสี่ปีสี่ปีกว่าๆแล้วติดคุกน้อยกว่าคุณปอนะแล้วก็ลดกึ่งหนึ่งเหมือนกัน ก็เหลือเท่าไหร่ก็ช่างมันแล้วก็ รอลงอาญาสามปีก็ชดใช้ค่าเสียหายก็หลักหมื่นหลักแสนเองเท่านั้นเองก็จบไปแต่ผมก็ ไม่เข้าใจนะครับคุณแม่ของคุณแตงโม ที่ดีใจครับ ดีใจที่คนที่ทำให้ลูกของเธอตาย ไม่ต้องติดคุกครับ มันดีใจออกนอกหน้าเลยเนาะ แล้วก็ออกมาบอกว่าเขาไม่เธอไม่ได้เห็นแก่เงิน เธอ เห็นกับความยุติธรรมมาทำนองนี้บอกว่าไปกันใหญ่แล้วนะคุณแม่ จริงๆอ่ะดีใจก็ต้องดีใจลึกๆอยู่ในใจเปล่าวะ ก็ต้องทำเป็นหน้าเศร้าๆเปล่าวะ บอกก็โอเคก็แล้วก็แล้วแต่ศาลครับศาลศาลตัดสินยังไงนะคะ ก็ยอมรับที่ศาลตัดสินนะคะ เพราะว่า คุณปอกับคุณโรเบิร์ตเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจนะทำให้น้องตายอะไรก็ทำนองนี้ แต่ว่าคุณปอเราดูแลเป็นอย่างดีอะไรอย่างดีผมก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆจริงๆนะไม่เข้าใจแต่มันมีผลต่อคดีนะ อันนี้ก็หาเสียงอีกพักหนึ่งอย่าไปฟังมาเพราะนี้ผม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 ไม่ได้สนับสนุนไม่ต้องไปฟังครับไม่ต้องไปฟังว่าเบอร์อะไร <laughs> ไม่ต้องไปฟังโอเค ครับ อ่ะเรามาต่อกัน มาต่อกันก็คือว่ามันมีผลไง คือเมื่อ คุณแม่ไม่เอาเรื่องอ่ะ เหมือนกับทั้งปอทั้งตำรวจเยียวยา แบบแสดงความรับผิดชอบอะไรไม่เอาเรื่องก็มีผลต่อการตัดสินคดีนะ ถ้าเกิดไปเสียงแข็งไปนู่นไปนี่อาจจะไม่รอลงอาญาก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้แล้วแต่ศาลนี่ผมก็คาดเดากันไปแล้วปรากฏว่าผู้ต้องหาที่เหลือครับ ขนาด ข้อหา ทำให้คนตาย โดยความประมาทยังรอลงอาญาเลยพวกนั้นก็สบายเลยยิ้มแฉ่งกันละไม่มีทางติดคุกกันสักคนหนึ่งเผลอๆยกคำร้องซะด้วยซ้ำไปเอาจริงๆแล้วไม่ต้องจ่ายไม่ต้องเยียวยาอะไรเลยไม่ต้องหมดสักบาทเลย จริงๆมันก็ต้องควรเป็นอย่างนั้นนะครับลองนึกภาพดูนะ เรานั่งไปในเรือกันนะ ก็มีไอ้สองคนนี้เป็นคนขับปอกับโรเบิร์ตผลัดกันขับ แล้วมาขับกระชอกกระชากอะไรเปล่าไม่รู้แล้วแล้วเพื่อนของเราคนหนึ่งตกไปเราไปด้วยอ่ะ เราไปด้วยไปนั่งอยู่ในเรือนั่นแหละแต่พอดีเราไม่ตกเรือ แล้วแล้วแล้วเราจะผิดอะไรวะ ข้อหาอะไรวะร่วมกันทำให้เขาประมาทเหรอ ร่วมกันฆ่าเหรอวะก็งงแล้วตอนนี้คือประกาศคนหายประกาศคนหายประกาศคนหาย คุณอัจฉริยะอยู่ไหมครับคดีมันเป็นอย่างนี้แล้วมาวิพากษ์วิจารณ์หน่อยครับมันเป็นยังไง ทำไมถึงรอลงอาญาครับ นะครับคุณสสเต้ครับ คุณทนายเดชาครับ แต่ทนายเดชาเขาเขาบอกอย่างนี้แต่แรกนะเดชาเขาไม่ได้พูดถึงการ ฆาตกรรมนะเขาบอกว่าประมาทนะ ท่านเดชาไม่ต้อง นะ พวกนี้แหละครับว่าไงที่บอกว่าเป็นการ ฆาตกรรมเป็นการมีหลักฐานเยอะแยะมากมายโอ้โหหลักฐานมีไอ้ฮาไอ้ต้นตีนที่อยู่เมืองนอกไอ้แขกฮาอะไรนะ โอ้โหเป็นตุเป็นตะ แล้วเป็นไงครับพอผลออกมาอย่างนี้ ประกาศประกาศคนหายครับประกาศสสเต้เห็นไปลุย ไปเถียงไปหาเรื่องกับรองผู้การ ที่ใต้อยู่นะโดยเขาตอบกลับมาเขาไม่กลัวกูหรอกไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ จริงๆไม่ต้องไปรองผู้การหรอก ให้แค่เป็นตำรวจธรรมดาเป็นพลตำรวจเป็นในสิบก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใครผมจะบอกให้ จริงๆ ไม่ต้องกลัวแม่งหรอกเป็นผมนะผมเป็นในสิบเนี่ยผมก็แม่งไม่กลัวใครหรอกให้มึงเป็นรัฐมนตรีให้มึง เป็นหายอะไรกูก็ไม่กลัวมึงถ้ากูทำถูกต้องอ่ะมันคนเท่ากันนะเว้ยจะไปกลัวอะไรวะแล้วเราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อ่ะ เราต้องไปกลัวใครวะ ใช่ป่ะ แต่รองผู้การเขาซัดหงายท้องไปเดี๋ยวอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง นะครับเรื่องนี้เป็นดราม่าจริงดราม่ายาวเหยียดมากสรุปแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ก็เหมือนกับคนขับรถเมล์อ่ะ ขับรถเมล์อ่ะ ปอเป็นคนขับรถเมล์โรเบิร์ตเป็นกระเป๋ารถเมล์อ่ะ แล้วก็ น้องคุณแตงโมโดยสารรถเมล์อ่ะ แล้วอยู่ๆอ่ะ เขาไม่ปิดประตูอ่ะ จริงๆเขาต้องปิดประตูเขาเขาไม่ได้ปิดประตู พอดีรถมันเบรกอ่ะเบรก คุณแตงโมตกไปรถอ่ะ ตกจากรถเมล์ไปแล้วก็เสียชีวิตอ่ะ แล้วอย่างนี้ คนขับรถเมล์ ตั้งใจฆ่าคุณแตงโมป่ะ กระเป๋ารถเมล์ตั้งใจฆ่าคุณแตงโมไม่ใช่มันเป็นความประมาทนะครับ ก็ออกมาอย่างนี้จริงมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเลย กับกระแสโซเชียลกระแสสังคมคนที่ต้องการแสงเขาจะออกมานู่นนี่นั่นหมอพรทิพย์ก็ออกมาคนนู้นคนนี้ก็ออกมาเป็นเรื่องอะไรใหญ่โตมโหฬารกันไปเลยพวกนี้ ก็ จะออกมาไงสรุปว่ามันไม่มีอะไรเลย นะครับศาลก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วผมก็ happy ending กับทุกคน นะคุณปอคุณโรเบิร์ตก็กลับไปทำงานทำการแล้วก็ก็คง คงจะ คงจะไม่หลงระเริงกับแสงสีเสียงความสนุก ความบันเทิง นะครับ ก็คงจะหันมาดูแลสังคมหันมาดูแลช่วยคนด้อยโอกาสกันให้มากขึ้นเพราะพวกคุณมีมีเงินรวยอะคุณมีเงินให้แม่น้องแตงโมแม่งเป็นล้านล้านหลายล้านอ่ะ คุณก็เจียดเงินมาให้คนจนคนไร้บ้านก็จะดีนะผมบอกให้เพราะคุณก็ไม่ต้องติดคุกติดตารางแล้ว เพราะศาลเขาเมตตาปราณีศาลก็ จะไม่รอลงอาญาก็ได้ ใช่ไหม ตอนนี้ก็ถือว่าคุณก็มีชีวิตใหม่ขึ้นมาแล้ว ชีวิตหลังจากนี้ไป ก็น่าจะ ไม่รู้ว่าคุณคงรู้กันเองอะนะวัยสังคมแบบนี้มันฟอนเฟะมัน มันเหลวไหลผมอยู่มาก่อน ผมอยู่มาก่อนผมเคยรวยมาก่อนผมรวยมาตั้งแต่เด็กๆผมขับรถสปอร์ต ขับรถวิสแบทสปอร์ต โหลดเตี้ยเท่ากล่องไม้ขีดรวยมาก่อน แล้วผมก็อยู่ในสังคมแบบนี้บันเทิงเริงรมผู้หญิงเต็มเที่ยวผับเที่ยวบาร์ แดกเลสไม่ได้นะเจ็บคอแบ็คนี่ก็ยังพอก้อมแก้มต้องแดก Blue Label เนี่ยมันก็ลื่นคอบุหรี่ก็ต้องวินตันมาโบโรเท่ๆหน่อยก็ต้องลักกี้นะไม่มี ไม่มีก้นกองเวลาเคาะเคาะเคาะอ่ะเท่หน่อย มันไม่ได้มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอกครับมันเป็นความสนุกชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นเองแล้วเวลาเราเมาอ่ะเราเมาเราก็ขาดสติ แต่ก่อนนั้นแดกฝิ่นด้วยนะฝิ่นฝิ่นนะเดี๋ยวนี้แม่งหายไปไหนหมดเลยฝิ่นเป็นก้อนดำๆเล็กๆกินไปกินน้ำร้อนตาม พวกไฮโซเขาต้องแดกฝิ่นตอนนั้นมันมีผงอ่ะมันไม่มียาบ้า ใช่ไหมก็แดกฝิ่นมันเยอะมาผ่าน เราผ่านหมดแล้วดีแล้วได้ตั้งสติดีแล้วผมก็อยากให้คนที่อยู่ในสังคมบันเทิงเริงรมย์ทั้งหลายเขาก็ตั้งสติดีๆนะ ไม่ต้องไปอะไรมากเลยจะไปมั่วเซ็กมั่วหายอะไรกันมากมายเอากันแต่พอประมาณ ก็จะดี ที่สุด นะครับ ตอนนี้ก็จบไปละ เรื่องของ น้องแตงโมก็ขอให้น้องแตงโมก็ไปสู่สุคติภพ ไปอยู่ ก็ต้องแล้วแต่นะครับจะไปอวยพรเธอก็ไม่ได้มันก็อยู่ที่บุญกรรมที่เธอทำนะใช่ไหมจะไปบอกให้ไปสวรรค์บางทีเอาถ้าเกิดเธอเธอไม่ทำความดีเธอก็ไปสวรรค์ไม่ได้นะ คำพูดของเราอ่ะ จะบอกให้ไปนรกเอาเธอทำความดีเยอะก็ไปนรกไม่ได้ก็ให้ไปอยู่ ไปสู่สุคติก็แล้วกัน นะครับ ก็ตอนนี้เธอก็สบายแล้วล่ะ นะไปอยู่กับคุณพ่อเธอแล้วกันเพราะคุณแม่เธอก็สบายไปทั้งชาติแล้วล่ะ ใช่ไหมไม่เดือดร้อนเธอก็ไม่ต้องมีอะไร ที่ต้องเป็นห่วง แล้ว นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ ชอบก็ โอเคไม่ชอบก็คอมเมนต์เข้ามานะมาซื้อกระถางผมหน่อยนะครับอันนี้เป็นกระถางแคนตัก กระถางบ้านๆครับ แต่ฝีมือไม่บ้านเลยคนทำบ้านๆแต่ฝีมือบ้านๆมันเป็นงานศิลปะครับเอาถ้วยกาแฟมาทำขายใบละร้อยเก้าสิบบาทครับเซตหนึ่ง มี มีสามใบแต่จะเลือกเอาก็ได้อันนู้นอันนี้อันนี้นั้นก็ได้ สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรี ครับสำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่อง กิจพจน์ชาแนลหรือจะสนับสนุนค่า สู้คดีกับผมนะครับผมมีสองคดีคุณอัจฉริยะกับคุณวัศินทร์นักร้องชื่อดังผมสู้นะครับสู้สู้ยิบตา สู้ ประกาศว่าสู้ครับแล้วผมได้ทนายคู่ใจซึ่งเป็นทนายที่เก่งมากๆไม่แพ้ใครในปัจจุบันนี้เลย ก็โอเคเลย นะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีหลังจากขึ้นที่ผมจบสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยสองร้อยพันสองพันเป็นกำลังใจให้กับผม นะครับแล้ว ก็คุยกับผมใน inbox ก็ได้ใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยหรือมาคุยกันใน add ไลน์ก็ add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวเลข ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน